แฟนเข้าไปก่อนให้แฟนเข้าไปก่อนโอเค
เราจะเห็นว่าน้องใส่เสื้อตาใสนะครับใส่เสื้อตาใสออกมา หลบหลบด้านนี้เลยครับด้านนี้เลย ด้านนี้เลยครับ
ก็ตอนนี้นะครับคุณนิวจตุพรนะครับก็ได้ ปล่อยตัวมาจากเรือนจำท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับคุณนิวจตุพรนะครับก็ได้ออกมาจากเรือนจำท่านผู้ชมครับ
แม่คุณหมอเลยเนี่ยแม่คุณหมอเลยเนี่ย ยังสาวอยู่เลย เหนื่อยแล้วเนี่ยมาเยี่ยมหลานเยี่ยมน้องเยี่ยม นิว ไม่ได้ไปไม่ได้ไป รับปากไม่ได้ไป ส่งแพ้ส่งแพ้จำเลย
ตั้งเป็นนู่นไว้ตะเกียบ
ก็ปล่อยตัวสามวันท่านผู้ชมครับ
คือวันนี้นิวน่าจะอยู่ร่างกายค่อนข้างอ่อนแอนะฮะ
ยังไงบ้างครับนิว นี่ครับก็ ท่านผู้ชมครับ ก็น้องก็มีสภาพ น่าจะนะครับเรียกว่าไม่ค่อยสบายนะครับไม่ค่อยเต็มร้อยท่านผู้ชมครับ ก็ร่วมกันแสดงความยินดีนะครับกับคุณนิวครับท่านผู้ชมมีอาการมือสั่นเล็กน้อยนะครับนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณนิวด้วยนะครับ ขณะนี้รายงานสดอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางท่านผู้ชมครับ
เราถอยออกก่อนนะฮะ
กว้างๆกับแม่
ถอยออกก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว
คุณร้อนครับ
ออกซิเจนไม่พอนะฮะ
ก็คุณนิวนะครับได้รับการปล่อยตัวมาแล้วครับที่บริเวณเรือนจำนะครับทัณฑสถานหญิงกลางครับเจ้าตัวนะครับ
ดีขึ้นแล้วนะฮะ
ฝนมาแล้ว โจเซฟครับ โจเซฟ
มอบพวงมาลัยนะครับ เป็นไงบ้างคุณนิว
อึ้งกับการ คำตัดสินของศาลค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะผิดน้องก็ยังใส่ชุดไทยไปวันนั้นก็เพื่อไปยืนยันว่าตัวเองอ่ะ
อืม
ก็ไปยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ผิดแต่สุดท้ายศาลก็ยังลงว่าผิด พอเข้ามาในเรือนจำก็เหมือนเหมือนคนอื่นทั่วไปนะคะก็ ตอนอันตอนนี้หนูอยู่แดนแรกรับอยู่
มีคนอยู่ในห้องเยอะไหมครับ
ของหนูมีอยู่แค่ตอนนี้มีอยู่แค่แปดคนค่ะ
ก็พื้นพื้นที่ก็ยังมีพอมีอยู่ค่อนข้างเยอะ แล้วอาหารข้างในอาหารการกินเราเป็นไงมั่งเข้าไปใช้ชีวิตในนั้น
คือหนูไม่ได้ทานข้าวเลยตั้ง วันสองวันแรกเพิ่งมาทานได้ก็แค่ช้อนสองช้อนนะคะแล้วก็ ที่ทานได้ก็จะเป็นข้าวมันไก่ที่ทานวันนี้ทานหมด
ก็คือเป็นที่เพื่อนๆซื้อ
ใช่ค่ะที่ที่แฟน
ให้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อาหารเรือนจำ
ที่ที่แฟนสั่งไปให้
อืม
ก็เลยทานได้หมดเพิ่งได้ทาน
อืม
แล้วก็ไม่มีน้ำกินกินน้ำก๊อก
น้ำก๊อกรสชาติเป็นไงบ้างฮะ
โคตรเหี้ยเลยโคตรเหี้ยมันมีตะกอนอ่ะแล้วหนูฉี่เหลืองมากตอนนี้คือแบบอากาศ มันรวนเหมือนระบบภายในมันรวนหมดแล้วอ่ะ
คุณภาพหมายถึงว่าคุณภาพเอ่อ
น้ำกินอะไรไม่ได้เลยค่ะรสชาติน้ำแย่มาก
เอาแล้วมีคนถามว่าทำไมถึงต้องกินน้ำก๊อกไม่มีน้ำให้เหรอ
มันคือมันมันได้เงินมามันก็ยังใช้ไม่ได้อะค่ะก็
อืม
มีน้ำที่เหลืออยู่ขวดหนึ่งก็เอาไปกรอกต้องกรอกกินอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงทางทางเรือนจำเขาไม่ได้มีน้ำน้ำสะอาดปกติให้หรือว่ายังไง
มันเป็นมันเป็นมันเป็นน้ำก๊อกอะค่ะแล้วเขาก็ลองใส่ cooler ใหญ่ๆแล้วก็เหมือนกับ ให้เราไปเปิดเอาอย่างเงี้ย
เป็นโครงการแบบน้ำประปาดื่มได้อะไรเงี้ยเหรอ
หนูก็ไม่ทราบว่าน้ำประปาไหมแต่รสชาติเหี้ยจริงๆ
เออก็ก็ <laughs> ก็ลองถามดูแล้ว วันนี้เราถามทุกคนที่ออกมาคืออยากจะกินอะไรอย่างแรกวันนี้
ตอนนี้หนูไม่อยากกินอะไรเลยพี่
อยากพัก
คือไม่ไหวแล้วหนูจะ
นี่แต่ยืนเซเลยนะเออเธอดูเซมากเลยนะ
หนูไม่ทานยาที่หมอข้างนอกสั่งให้ด้วยเพราะว่ากลัวแบบลุกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น เป็นยาลดความเครียดอะไรแบบนี้เหรอครับ
เป็นยาซึมเศร้า
นอนหลับไหมคะตั้งแต่วันแรกที่เข้าไป
ก็พยายามหลับให้เวลามันให้เวลามันผ่านไปแต่ละวัน ให้มันผ่านไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรให้ทำก็มีร้องไห้บ้างวันแรกคือเป็นห่วงคนคือเป็นห่วงคนข้างนอกเพราะว่าวันวันที่ตัดสิน วันที่ตัดสินหนูรู้สึกว่าหนูโดนแยกออกมาคนเดียวเลย
อืม
แล้วหนูก็เลยถามเขาว่า ทำไมหนูไม่ได้ออกมาพร้อมคนอื่นแล้วคนแล้วตอนนั้นฝนมันตกหนูเป็นห่วงคนที่อยู่ข้างนอกที่รอหนูอย่างพวกพี่โอ๊ตหรือว่าแฟนหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูเป็นห่วงประชาชนว่า เขาจะรู้หรือยังว่าหนูออกมาแล้ว จะรู้หรือยังว่าว่าต้องแบบ ว่าต้องกลับอ่ะ คือไม่ต้องรอหนูแล้วอ่ะเขาแยกตัวหนูออกมาขึ้นรถ ambulance มาเลยคนเดียว
แล้วเขาชี้แจงเหตุผลไหมฮะว่าทำไมแล้วเขาถึงเอา
เขาไม่ชี้แจงอะไรเขาไม่เขาบอกแค่ว่าคนอื่นยังไม่ได้หมายอะไรสักอย่างนึงอะค่ะทั้งที่มันเป็นเวลาที่ทุกคนควรที่จะออกมาแล้วทุกคนข้างในนั้นคือเตรียมตัวจะออกมาแล้วแต่เขาเอาแค่หนูคนเดียว
ซึ่งขึ้นรถพยาบาลมาคนเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วมีโอกาสได้เห็นผม
ไม่ได้เห็นญาติเห็นแฟนอยู่ไกลๆเหมือนเขากำลังลุกขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมไม่แล้วตอนที่ถึงเรือนจำเห็นผมกับ
ไม่ไม่เห็นใครเลย
ไม่เห็นเลย
เขาคือหนูนั่งร้องไห้มาตลอดทางที่หนูแบบร้องไห้นี่หนูหนูไม่ได้แบบเสียใจที่ต้องเข้าคุกนะแต่หนูเสียใจตรงที่แบบว่า ทำไมเขาไม่ให้เราเจอใครเลยนะแล้วเขาได้บอกญาติเราไหมหรือเขาได้บอกประชาชนที่รอเราไหมว่าเราออกมาแล้ว ให้เขานั่งรอต่อทำไม หนูเสียใจตรงนี้แล้วหนูก็โกรธโกรธกับคำพิพากษาด้วยก็เลยร้องไห้ มันทำอะไรไม่ได้
อืม แล้ววันนี้
เขาพาออกมาตอนกี่โมงครับวันจันทร์นะครับ
เขาออกมาตอนประมาณสี่โมง
ทราบสี่โมงกว่า
ใช่ ก็คือคุยข้างในเขาก็แบบไม่ให้ตะโกนคุยเลย
อืมแต่เดี๋ยวอาจจะสัมภาษณ์ไม่นานเดี๋ยวรีบพานิวไปดีกว่าไหมเพราะนิวดูไม่ค่อยดีมากๆเลยวันนี้เออ
นิวครับแม่แม่หน่อยฝากมาห้าร้อยบาทครับรับขวัญนะครับ
ที่มาเป็นรถพยาบาลเห็นพวกแม่ๆกันอยู่ตรงนี้ไหมลูก
หนูไม่ได้มองใครเลยเพราะว่าตอนนั้นหนูนั่งร้องไห้อยู่หนูเสียใจมากที่เขาแบบ ทำไมวะเขาไม่ให้เราเจอญาติ
พวกแม่เขามารอกันตรงนี้นะ เป็นรถพยาบาลใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นรถพยาบาล เอาหนูมาคนเดียวเลยแล้วก็แบบมาซอกซอยเล็กๆมากแบบแบบซอยเล็กเลย
แย่เนาะ
หนูก็เลยแบบเฮ้ยแล้วทำไมไม่บอกญาติเรา
ครับผม ขอบคุณครับน้องนิวครับส่งกำลังใจครับ
ผมสัมภาษณ์ไม่นานนะครับเพราะว่า
ก็ร่วมกันพิมพ์คำว่ายินดีด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับคุณนิวจตุพรท่านผู้ชมครับ
จากการยืนการเดินก็ จะทรงตัวไม่อยู่ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ก็สามวันนะครับที่ถูกคุมขังไปเพื่อรอผลอุทธรณ์ในการประกันตัวท่านผู้ชมครับวันนี้น้องกระแป๋งก็มารับนะครับพี่นิวด้วยนะครับ
มาไม่ทัน
ผู้ชมครับนี่ครับก็ร่วมกันนะฮะแสดงความยินดีนะครับเป็นกำลังใจให้กับคุณนิวจตุพรแซ่อึ้งนะครับท่านผู้ชมครับ
ฝากขอโทษแทนป๊อกกี้กับน้องนิวด้วยว่าป๊อกกี้มาไม่ทันน้องนิวอย่าโกรธนะ
ก็ท่านผู้ชมครับก็นะฮะขออนุญาตได้นะทักทายพี่น้องๆกันท่านผู้ชมครับพิมพ์คำว่ายินดีด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กับคุณนิวนะครับ
ครับ
พักผ่อนเยอะๆลูกเป็นกำลังใจให้พี่พี่ประพันธ์บอกว่าพักผ่อนเยอะๆ
อ่าป๊อกกี้บอก Embassy of France นะวันนี้มาไม่ทัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับโชคดีครับ
นิวสู้
นิว
สู้สู้
วันที่นิวขึ้นศาลไม่ได้ไปพี่ไปสอนอ
สู้สู้สู้ไปด้วยกัน
ครับ
สู้ไปด้วยกัน
ไปลูกรถมาไปไปไปรถ
ใหญ่รถใหญ่รถใหญ่ เดี๋ยวมันคอบ้างสู้ไปด้วยกันสู้ไปด้วยกัน
กลับบ้านนะลูก
กลับบ้านพักผ่อนนิวพักผ่อน
ดูแลตัวเองนะ
ดูแลตัวเอง บ๊ายบายนิวบ๊ายบาย
ครับท่านผู้ชมครับก็ร่วมนะครับแสดงความยินดีกับคุณนิวส์นะครับที่นะครับ ได้รับการปล่อยตัวนะครับเนื่องจากศาลอุทธรณ์ให้ประกันตัวในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะ แต่งชุดไทยนะครับเลียนแบบสถาบันท่านผู้ชมครับเบื้องต้นศาลจำคุกสั่งจำคุกสองปีนะครับคุณนิวยืนยันจะสู้อุทธรณ์ต่อนะฮะ สู้อุทธรณ์ต่อนะครับก็เบื้องต้นนะครับศาลให้ประกันตัววางวงเงินหลักทรัพย์ สามแสน บาทท่านผู้ชมครับคุณนิวก็ได้รับการปล่อยตัวนะฮะนี่นะฮะออกมาโบกไม้โบกมือแบบนี้นะฮะลุงดอนนะครับก็เรียกว่านะฮะคุณนิวอาจจะสุขภาพนะครับเรียกว่ายังไม่เต็มร้อยนะครับเนื่องจากนะครับ ที่คุมขังนะหรือว่าเรือนจำนั้นนะครับก็เรียกว่าที่เรือนจำนั้นนะก็สุขภาพหรือว่าสุขอนามัยนะครับอาจจะไม่ดีนะครับก็เรียกว่านะฮะ มีอิดโรยกันนิดหน่อยครับแต่ว่าน้องนิวนะครับก็นะครับมีการนะครับกำลังใจดีแล้วก็ขอบคุณแม่หน่อยนอร์เวย์นะครับรับขวัญน้องนิวนะครับมาห้าร้อยบาทแล้วก็เสื้อที่น้องนิวใส่ออกจากเรือนจำวันนี้นะครับก็เป็นเสื้อที่แม่หน่อยนอร์เวย์ซื้อให้นะครับขอบคุณแม่หน่อยมากๆท่านผู้ชมครับเดี๋ยวโอปอนะถ้าฝนไม่ตกนะฮะก็จะไปดินแดงต่อท่านผู้ชมนะฮะฝากส่งหัวใจสีแดงกดไลค์กดแชร์วันนี้คุณโจเซฟนะฮะกฤษณพลนะครับก็มาเรียกว่านะครับ แต่งชุดไทยนะครับเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนของเราด้วยแล้วก็มีคุณเติร์ดนะโฆษก วีโวนะครับก็มาให้กำลังกำลังใจด้วยเช่นเดียวกันท่านผู้ชมแล้วก็มีพี่เจมส์นะครับเจษฎาศรีปลังจากเครือข่ายนนท์นะฮะก็มาให้กำลังใจท่านผู้ชมครับนี่นะครับก็ร่วมกันนะแสดงความยินดีพิมพ์คำว่ายินดีด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆของเรานะฮะ คุณนิวจตุพรแซ่อึ้งนะครับได้รับการประกันตัวมาแล้ววางหลักทรัพย์ สามแสน บาทจากศาลอุทธรณ์นะครับเบื้องต้นมีกำหนดเงื่อนไขก็คือห้ามทำกิจกรรมกระทบกระเทือนต่อสถาบันนะครับห้ามออกนอกประเทศนะฮะแล้วก็นะครับจะขึ้นศาลอุทธรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับในอีกวันไหนเดี๋ยวเราติดตามท่านผู้ชมเพราะว่าคดีนี้นะครับคดีแต่งชุดไทย คดีแต่งชุดไทยนะครับ ตอนนี้เสื้อเหลือกี่ตัวครับเสื้อ คนไหน ให้หมอหมอ นะครับให้หมอนวดโอปอท่านผู้ชมวันนี้หมอนวดโอปอนะครับแม่หน่อยนอร์เวย์ซื้อมาฝากนะครับขอบคุณมากๆครับ เสื้อน้องตาใสนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับขอบคุณมากๆครับ นี่ครับ ขอบคุณครับอืมนะสวัสดีคุณอังเดรครับคุณเพียมทองเพื่อนๆในกล้อง iPhone นะครับแล้วก็ขอแม่หน่อยอีกตัวนะ นะครับในงานนะครับท่านผู้ชมครับครับ เดี๋ยวรอใหม่เดี๋ยวรอใหม่คุณพี่พร <laughs> นี่แหละครับท่านผู้ชมครับโอเคนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่เติร์ดนี่ครับพี่เติร์ด
ขอบคุณครับขอบคุณคนดูด้วยนะครับ
ยังไงพี่เติร์ดมาทิ้งท้ายหน่อย
อ่าพี่เอกทิ้งท้ายครับผม
เป็นไงบ้างครับเปิดแฟลชหน่อยนะ
ได้เลยครับก็ตอนนี้ใช่ไหม
ก็ทั้งสองกล้องเลยครับ
ครับก็ดีใจครับที่เพื่อนได้ออกมาแต่ว่ายังดีใจไม่สุดเพราะยังมีเพื่อนเราอีกหลายคนเหมือนกันเนาะทั้งพี่สมบัติทองย้อยแล้วก็พี่เอกชัยที่ยังอยู่ในเรือนจำแล้วก็ติดมานานมากๆเอ่อพี่น้องกลุ่มทะลุแก๊สก็ติดมานานมากๆเลยนะครับ
อืมอืม ครับ
ก็ อยากให้พี่น้องประชาชนให้กำลังใจกันต่อไปนะแล้วก็ ทำได้เท่าที่ทำได้อะไรที่เราสามารถที่จะขับเคลื่อนเคลื่อนไหวหรือว่าก่อสร้างร่างประชาธิปไตยที่เข้มแข็งได้เนี่ยอยากให้ทำเนาะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยสถานการณ์ทางการเมืองก็คงใกล้เลือกตั้งละก็อยากให้พี่น้องประชาชนติดตามข่าวสารพรรคการเมืองต่างๆเนาะเราไม่จำเป็นจะต้องเลือกพรรคไหนก็ตามนะพรรคไหนที่มันเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยเลือกได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยก้าวไกลเสรีรวมไทยหรืออะไรก็ตามเนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนได้ตัดสินใจเลือกอนาคตของเรานะครับแล้วก็ผมหวังว่า
ครับ
หลังจากนี้สถานการณ์การเมืองจะดีขึ้นชีวิตของพี่น้องประชาชนจะดีขึ้นนะครับผม
ขอบคุณครับคุณเติร์ดครับสวัสดีครับคุณเติร์ดโฆษกวีโวนะฮะท่านผู้ชมครับก็แสดงความยินดีกับคุณนิวจตุพรครับศาลให้ประกันตัวมาในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผมขออนุญาตเดินทางกลับนะครับแล้วก็ถ้าฝนไม่ตกก็อาจจะไปพูดคุยข่าวสารที่สามเหลี่ยมดินแดงกันนะครับถ้าฝนตกก็คงจะได้เดินทางกลับบ้านเพราะว่านะครับเรียกว่าช่วงนี้กทมน้ำท่วมเยอะนะครับทักทายนะครับพี่ตุ้มคุณขวัญนะฮะคุณแม่ปัญญานะครับคุณกินจุ๊บคุณนกไต่นะฮะคุณการระวีนะครับคุณ เอ็น เอ็น บี บี คุณถาเทตะนะครับแล้วก็กล้องใน iPhone นะครับทักทายเพื่อนๆทุกคนนะฮะก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับโอปอสบายดีครับแล้วก็วันนี้มารับคุณนิวจตุพรนะท่านผู้ชมครับขอบคุณทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์แสดงความยินดีด้วยการพิมพ์คำว่ายินดีด้วยนะครับเป็นกำลังใจกับคุณนิวจตุพรนะครับขอบคุณทุกคนครับและเจอกันครับที่หมายข่าวต่อไปถ้าฝนตกก็คงจะกลับบ้านถ้าฝนไม่ตกก็จะไปนั่งพูดคุยข่าวสารที่สามเหลี่ยมดินแดงนะครับ ขอบคุณพี่สุชีพคุณยุ้ยนะจ๊ะนะครับคุณแชมเปี้ยนนะฮะคุณมาเฟียศูนย์ศูนย์เจ็ดขอบคุณมากๆครับ
สิ่งที่ลุงดอนเคยพูดไว้เฮ้ย ถ้าได้มานี่แม่งแจกทั่วประเทศจริงๆ
ในช่วงนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
แล้วเจ้าพี่นกเป็นตัวพี่นกมาสมมติพี่นกเป็นลุงดอน
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ